ครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะฮะขอต้อนรับเข้าสู่ YouTube Channel ตาหนวดมีกล้องนะครับผม และในทริปนี้นะฮะคุณผู้ชมเราก็จะซื้อ KFC ไปเลี้ยงน้องๆนักเรียน 50 คนครับผมโดยที่เรานะฮะจะไปเลี้ยงน้องๆกันที่โรงเรียนวัดปากดงนะฮะจังหวัดสุพรรณนะครับอยู่ใกล้ๆอำเภอสามชุกนะฮะคุณผู้ชม เราก็จะซื้อ KFC นะฮะเป็นเซตนะฮะไปเลี้ยงน้องๆนักเรียน 50 คนนะครับแล้วก็จะเผื่อคุณครูด้วยนะฮะ KFC จะมากมายก่ายกองขนาดไหนเดี๋ยวเราไปดูกันนะฮะในทริปนี้นะฮะ และในวันนี้นะฮะผมก็เดินทางไปกับเจ้า CB 500X นะฮะ เพิ่งเปลี่ยนยางสดๆร้อนๆไปเลย โอเคครับคุณผู้ชมตอนนี้เราอยู่เพชรบุรีแล้วฮะบ้านสรนินแฟรงกี้อันนี้อนาคตนะฮะเราจะเปิดร้านมอไซค์ตรงนี้นะฮะก็คือ wrap สติกเกอร์ด้วยนะฮะรับ service ด้วยแล้วก็ล้างรถเคลือบแก้วนะฮะจำหน่ายคาร์บอน pure carbon นะฮะก็ฝากร้านด้วยนะฮะตอนนี้เริ่มเคลียร์ในห้องแล้วตรงนี้เราก็จะเอาไว้ล้างรถนะฮะล้างแบบสะอาดเลยนะฮะแล้วก็มีบริการเคลือบแก้วด้วยนะฮะ ตอนนี้เราก็มัดสัมภาระของทุกคนไว้ที่ท้ายเบาะนะฮะนี่ตัวอย่างที่ผมบอก Scorpion Rally นะฮะ STR อันเนี้ยที่ผมบอกว่ามันห่อเนี่ยเพราะว่าเนี่ยคุณดูดอกยางเนี่ย ลึกมากนะคุณผู้ชมเวลาวิ่งถนนดำมันก็จะแบบ มีเสียงหอนนิดหนึ่งนะครับขับขี่ถนนดำได้ปกตินะฮะเข้าโค้งเข้าอะไรก็ได้ปกติไม่ลื่นไม่อะไรนะฮะตอนแรกก็ว่าจะเปลี่ยนเป็นรถยนต์กันแล้วนะฮะแต่ว่า จุดประสงค์ของเราก็คือต้องการ เอารถไปโชว์ให้น้องๆได้ดูได้คล่อมถ่ายได้เบิ้ลเครื่องนะฮะก็เดี๋ยวเราจะเอา S1000 นะครับกับ Aprilia ที่ทำสติกเกอร์จากห้างสติกเกอร์ไปโชว์ให้น้องๆได้ดูกันนะฮะ นี่ฮะ ฝนตกอีกแล้วคุณผู้ชม ตกมาเรื่อยๆนะอ่ะนี่สองคันนี้ S1000 กับ Aprilia โอเคคุณผู้ชมพร้อมแล้วเฮ้ยโอ้โห โอเคคุณผู้ชม เราไปซิ่งกัน โอเคคุณผู้ชมตอนนี้เราก็อยู่กรุงเทพแล้วนะฮะเป็นไงบ้างครับถนนแห้งสนิทเลยใช่ไหมครับ
แห้งมากครับ
ถนนแห้งสนิทเลยนะฮะมาอุตส่าห์ล้างรถทั้งวันทั้งคืนนะฮะทุกคันเละเทะไปหมด
ล้างมา2 วันแล้วนะ
ตอนนี้เราอยู่กรุงเทพนะฮะอยู่ที่กรุงเทพแล้วนะฮะเราแวะมากินก๋วยเตี๋ยวกันที่ร้านก๋วยเตี๋ยวไก่มาลาบุฟเฟ่น้องซีนะฮะ เป็นร้านของพี่เฟย์นะฮะนี่ครับพี่เฟย์ครับ
ครับสวัสดีครับ
ฝากร้านเลยครับฝากร้านเลยครับ
ครับก๋วยเตี๋ยวไก่มะระครับบุฟเฟ่ครับน้องซีครับ
เปิดปิดวันไหนอะไรยังไงเวลาไหนครับ
เปิด ตอนนี้เปิดทุกวันครับแล้วก็อาจจะมีปิดบ้างวันพุธวันอังคารอะไรประมาณนี้ครับก็ช่วงนี้ก็เปิดไปก่อนเปิด8 โมงถึง6
อ๋อฮะ อ่าฮะ อ๋อ
โมงเย็นครับเอ้ย
เปิดกี่โมงกี่โมงกี่โมง
4 โมงเย็นขออภัย8 โมงถึง4 โมง
อันนี้นะฮะก็คือได้มาแล้วนะฮะเป็นก๋วยเตี๋ยวไก่อ่ะอันนี้ก็คือฟรีตายตักได้เลยนะฮะตามสันดานมึงเลยว่ามึงจะตักมากน้อยแค่ไหน
แค่นี้พอช้อนเดียวพอ
<laughs> พูดดีพูดดี ออกกล้องไงแล้วตักน้อย
เดี๋ยวค่อยมาเติมรอบ
ตอนนี้เราอยู่กันที่คาเฟ่ เฮ้ยชื่อคาเฟ่อะไรนะทีคาเฟ่เหรอ เราจะมีหอคอยขึ้นไปข้างบนนะฮะ เดินขึ้นไปได้ อันนี้พี่ตู่นะฮะพี่ตู่มาจากอะไรนะ ไม่ใช่ <laughs> อยุธยาอ่างทองนะฮะนี่ฮะขี่ SP มานะฮะนี่ฮะ ไม่เปียกเลย เฮ้ยรถเขาไม่เลอะเราต้องทำให้รถเขาเลอะ <laughs> พี่ตู่ครับผมพี่ตู่นะฮะ CBR 1000 SP นะครับผม ร้านสติ๊กเกอร์นะฮะ โอเคได้ปกติเลยนะฮะยาง ช้าเอ้ยไว
ดูของแป้งหน่อยครับ เที่ยวเลย เออ ผ้ากูอะ
ผ้าอะไรอ่ะ
ผ้าขนหนูอะ
นั่งงานเลยในตู้เยอะแยะเลย สวัสดีครับสวัสดีครับ
เร็วเร็วเร็ว
ทำอะไรครับ
ขโมยน้ำมัน
น้ำมันใครเพ่
น้ำมันพี่ตู่หมดยังหมดแล้ว กูก็ไม่เข้าใจว่าพี่ตู่ก็จะใส่แกลลอน
เอามาเพื่อพี่ไง
อ๋อโอเค
บัง
โอเคครับคุณผู้ชมตอนนี้เราก็ถึงรีสอร์ทกันเรียบร้อยนะฮะอันนี้เดี๋ยวเราแจกของพรีเมียมจาก Pirelli นิดหนึ่งนะฮะนี่ มีมาเพียบเลยนะฮะขอบคุณบริษัทคอมโมโตนะฮะแล้วก็ Pirelli Thailand นะฮะที่มอบ ของขวัญพรีเมียมมาให้สำหรับทีมงานที่มาในวันนี้นะฮะอ่ะ รับเลยพี่เอาไปคนละกล่อง
Let's go Let's go
ต้องทำผ้าด้วยนะ ขอบคุณครับ
หยิบมาเลยหยิบมาเลยหยิบมาเลยสบายสบายคนละกล่องคนละกล่อง
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับคุณครู
ให้ น้ำฟัง
อะไรหยิบไปหยิบไปหยิบไป
เด็กโคง
แกะหน่อยนะครับมีอะไรบ้างครับพี่เตยแกะดูหน่อยฮะ
เปิดไงอ่ะ
เปิดมามีมิกกี้
มีถุงยาง
มีมิกกี้เมาส์
ไม่ใช่แล้ว
เดี๋ยวรอลื่น
พี่โตพี่โต
พี่โตฮะพี่โตไปสองกล่องแล้วครับไม่ใช่ เอาของพี่เต้เอาไปยังพี่
ยังครับ
เอาไปเลยครับเดี๋ยวพี่โตเอาไปให้พี่แหม่มด้วยดิ
นี่นะคะ
มีอะไรบ้างฮะนี่ได้หมวกโอ้โหหมวกสวยด้วย
ใส่ด้วยดิ
หมวกสวยอ่ะ
นี่อะไรอ่ะ
อันนี้พวงกุญแจ
ที่ใส่คอ
ใส่ด้วยดิใส่ด้วยดิ
นี่มีแก้วด้วยนะคะ
ไม่ใส่หมวกด้วยใส่หมวกด้วย
ขอดูแก้วหน่อยได้ไหม
มีด้วยสติ๊กเกอร์
ขอดูแก้วหน่อยได้ไหมครับดูแก้วหน่อยนี่โชว์แก้วโชว์แก้วแก้วเก็บความเย็นด้วยนะฮะ
แก้วเย็นติ
แก้ว
เอาพี่ตู่กับโมหินไหม
พี่ตู่กับโมหิน
นี่
อ๋อโอเคสวยงามฮะอ่ะของขวัญคนละใบฮะเดี๋ยวเราเก็บกันก่อนนะฮะ
ส่งไปไง
เอาเก็บ
ส่ง EMS ไป
ของเด็ดสามชุบก็คือลูกชิ้นยักษ์
กินแล้วเนี่ย
มันผสมนะ20 บาทค่ะ
เอาไม่อร่อยคืนเลยหน้าร้านเนี่ย
โดนคืนได้เลยครับผม
เหมา อร่อย
สด
ตอนนี้นะฮะ จับจ่ายใช้สอยนะฮะได้อะไรกินบ้างยังครับ
ยังครับ
ทำไมมึงไม่ซื้ออะไรแดกก็ที
ตัวอยู่
ไม่หิวนะแต่หิวอย่างอื่นนะฮะหิวอะไรที่ไม่ใช่อาหารนะฮะ
มาสามชุก
ตีนนะฮะหิวตีนได้อะไรครับ
โลออน
อ๋อนี่ฮะเอาไปเล่นเกมพรุ่งนี้นะฮะ
ว่าจะซื้อหม้อแกง
ถึงแล้วนะฮะ ร้านน้ำแข็งใสร้านประจำเอ้าคนแน่นเลยครับผม ยังแน่นนะฮะ เดี๋ยวเรากินน้ำแข็งใสดับร้อนกันนิดหนึ่งนะฮะตอนนี้เราอยู่กันที่ร้านเจ๊ปาน แบบโอ้โหสตรอเบอรี่กับกีวีดูหน้ามึงด้วย
ทำไมอ่ะ
ทำไมอากิน
ไม่เปรี้ยวนะ มันมีนมตัดนะ
โอเคครับตอนนี้เราก็ไปซื้อของที่จะไปเลี้ยงน้องๆแล้วก็เล่นเกมพวกนี้เรียบร้อยแล้วอ่ะ อันนี้เป็นห้องพักนะ วันนี้เราพักกันที่พันพิสารรีสอร์ทนะครับที่จังหวัดสุพรรณเลยตลาดน้ำสามชุกมานิดนึง อันนี้เป็นห้องพักนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศกันนะฮะ ติดริมแม่น้ำนะครับ อันนี้รถจอดอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวเย็นนี้เราทานข้าวกัน ริมแม่น้ำตรงนู้นเลย <coughs> บรรยากาศรีสอร์ทนี่ต้นไม้ร่มรื่นเลยนะฮะ บรรยากาศเงียบๆอยู่ห่างตลาดน้ำสามชุกมาประมาณ 3-4 กิโลนะฮะก็ถึงละ ก็จะมี ให้นั่งริมน้ำได้นะฮะ ถ่ายรูป เดี๋ยวเราสังสรรค์กันตรงนี้ อันนี้ของลงอยู่นะฮะ ลงให้หมดเลยเหรอ น้ำแข็งมาแล้วนะฮะ โอเคอันนี้ศาลาของเรา เรานั่งกินข้าวกันตรงนี้นะฮะโอเค วันนี้เดินทางเป็นไงบ้างเซ็นเซอร์นิดหนึ่งนะฮะเซ็นเซอร์เครื่องดื่ม
สนุกมากครับวันนี้
โอเคครับจบครับ เดี๋ยวเราจะปิดคลิปวันนี้กันแล้วนะฮะโอ้ วันนี้เดินทางเป็นไงบ้างครับ
สนุกดีครับ
จบครับวันนี้เดินทางเป็นไงบ้างครับพี่
สนุกครับผม
โอเคต่อเลยฮะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็ไปเลี้ยง KFC น้องๆกันนะฮะ เราไปสั่ง KFC ดีลกันไว้เรียบร้อยแล้วโอนมัดจำอะไรเรียบร้อยประมาณ 10 โมงแล้วก็ไปรับ KFC แล้วก็เอาไปเลี้ยงอาหารมื้อเที่ยงน้องๆกันที่โรงเรียนนะฮะแล้วเดี๋ยวไปติดตามกิจกรรมในวันพรุ่งนี้กันนะฮะในคลิปหน้าสวัสดีครับ